สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่ที่โครงการ Centro พระรามเก้า มอเตอร์เวย์จาก AP นะครับผม
คุณผู้ชมโครงการนี้เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ติดกับถนนพัฒนาชนบทสามนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้จะเป็นทางเชื่อมไปออกมอเตอร์เวย์กับร่มเกล้าได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสำหรับคนใช้รถ
อืม อืม
รูปแบบของโครงการเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่มี facility อยู่ในตัว
ครับ
เขาจัดมาเป็นยังไงเราสองคนพาไปดูด้วยกันครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือหมู่บ้าน Centro พระรามเก้า มอเตอร์เวย์จาก AP นะครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนพัฒนาชนบท สาม ครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ค่อนข้างใหม่นะฮะ เป็นถนนที่เชื่อมจากทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์ไปเชื่อมกับถนนร่มเกล้าครับ ถนนเส้นนี้ในอนาคตจะมีช่วงที่มีการตัดถนนเพิ่มนะครับ โดยถนนตัดใหม่ที่จะเกิดขึ้นจะเชื่อมถนนร่มเกล้าแล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกเข้าด้วยกันนะครับทำให้ทำเลตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางกับถนนเส้นหลักๆได้สามเส้นเลยนะฮะ และทำให้เริ่มมีการพัฒนาที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นในทำเลนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Centro ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ตัวโครงการ Centro พระรามเก้า มอเตอร์เวย์นี้จะมีรูปแบบเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนื้อที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ไร่ครับ มีบ้านอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หลังนะครับ โดยแบบบ้านจะเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมด มีขนาดที่ดินเริ่มต้นที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะครับตัวบ้านมีให้เลือก ห้า แบบ มีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถึง สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ ลักษณะของตัวโครงการแล้วก็รายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรนะฮะ วันนี้เราจะพาไปดูของจริงกันเลยครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูระบบ Security ของเขาก่อนนะครับ
ครับ
ระบบ Security เนี่ยจะเริ่มจากป้อมรปภที่อยู่หน้าหมู่บ้านแบบนี้
อืม
ซึ่งป้อมรปภเนี่ยก็จะมีรปภอยู่ด้านใน
ถูกครับ แล้วก็จะมีระบบ Easy Pass นะฮะคุณผู้ชมเป็นเวลารถที่ขับเข้ามาเนี่ยเขาจะประตูกั้นเนี่ยมันจะเปิดอัตโนมัตินะครับผม
ใช่ส่วน visitor ก็ต้องแลกบัตรไปตามปกตินะครับแล้วก็พอแลกบัตรปุ๊บรปภถึงจะเปิดประตูไม้กระดกให้เข้าไป
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้จะมี ซี ซี ที วี ส่องป้ายทะเบียนและส่องหน้าของคนขับรถด้วย
ครับ อืม
อ่ะเราทำทะเบียนประวัติด้วยนะครับส่วนคนเดินเข้าเดินออกเนี่ยเดินเข้าเดินออกทางด้านนี้ได้ครับเขามีทางสำหรับให้คนเดินเข้าเดินออกด้วย
ครับผม
พอเดินเข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นก็คือจะมีสวนพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ซึ่งเขาจัดเป็นสวนซึ่งมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีทางเดินเล่นวิ่ง
อืม
jogging track อะไรต่างๆอยู่ด้านในสวนนี้ด้วยนะครับ
อืมลักษณะเนี่ยเขาจะทำเป็นซุ้มๆเอาไว้คุณผู้ชมเวลาเรามาเดินเนี่ยก็จูงแบบรถเข็นอะไรพวกนี้ได้นะฮะก็จะมีทำทางเดินเอาไว้ตลอดแนว
ครับ ใช่ตัวสวนนี่เขาจัดไฟไว้ให้ด้วยนะเรามาเดินตอนกลางคืนก็ได้มันก็จะมีแสงไฟมีอะไรอยู่ส่วนถนนเนี่ยถนนเมนของโครงการเนี่ยจะกว้างประมาณสิบสองเมตรคุณผู้ชมแล้วก็จะมีปลูกต้นไม้ไว้สองข้างทางด้วยนะครับส่วนถนนภายในที่เป็นถนนซอยแยกเข้าไปในบ้านหน้าบ้านต่างๆเนี่ยก็จะมีกว้างประมาณ
อืม อืม ครับ อืม
เก้า เมตรครับซึ่งสามารถจอดรถหน้าบ้านทั้งสองคันได้โดยที่ไม่รบกวนการจราจรกัน
ส่วนทางด้านข้างตรงนี้นะฮะจะเป็น Facility หลักของของลูกบ้านก็คือตัว Clubhouse ซึ่งเป็นอาคาร สอง ชั้นอันนี้นั่นเองนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ตัวโครงสร้างของ Clubhouse เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีการทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวป้อมรปภด้วยนะฮะคือเป็นส่วนหนึ่งของทางเข้าของโครงการนะครับจะสังเกตได้ว่าลักษณะของตัวอาคารมันจะเป็นตัว L เป็นแบบนี้ทางนี้วิงด้านหนึ่งนะฮะและอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นส่วนด้านหน้าซึ่งจะเชื่อมไปอยู่กับทางเข้าแบบนี้เลยนะครับฟังก์ชันแรกสุดที่เราเดินมาปุ๊บเนี่ยจะมาเจอประตูนี้ก่อนเปิดเข้ามาก็จะเจอกับส่วนล็อบบี้นะฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นล็อบบี้ที่เป็นห้องกระจกคุณผู้ชมซึ่งจะสามารถ take view สวนทางด้านนี้ได้นะครับก็จะเป็นจุดที่ให้ลูกบ้านเนี่ยมาติดต่อเวลานัดใครมาเจอก็มานัดพบปะตรงนี้ได้นะครับ
ใช่แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมมันติดแอร์
อืม
มันก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบสมมุติว่าเราเอาเด็กมาปล่อยให้เขาเล่นอยู่ที่แบบสวนสาธารณะ
ใช่ เอาเด็กมาปล่อย อืม
หรือไปว่ายนงว่ายน้ำอ่ะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่คุณพ่อคุณแม่จะมานั่งเมาส์มอยตากแอร์กัน
ให้เด็กวิ่งตากแดดไปนะครับ
ใช่แล้วก็พื้นที่นี้มันจะเชื่อมกับสระว่ายน้ำอยู่ทางด้านนี้ด้วยเดี๋ยวเราพาออกมาดูกันครับ คุณผู้ชมพื้นที่ของล็อบบี้ติดแอร์เนี่ยจะเชื่อมกับตัว deck ส่วนที่อยู่ริมสระว่ายน้ำแบบนี้
ครับ
ซึ่งวิธีการจัดสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะวางสระเด็กไว้ตรงนี้นะครับให้มันอยู่ใกล้สายตาพ่อแม่หน่อยพ่อแม่ก็สามารถที่จะนั่งดูเด็กๆเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับ
อืม
ส่วนสระทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสระเด็กเชื่อมกับสระผู้ใหญ่ตรงนี้ด้วยสระผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นจัดเป็น lap pool เป็นสระว่ายน้ำความยาวรวมกันประมาณสักยี่สิบเมตรความกว้างประมาณห้าเมตรก็เรียกว่าว่ายน้ำออกกำลังกายได้เต็มที่เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะทำที่แบบเหมือนกับเป็นเจ็ตวางไว้ตรงนู้นให้แบบมานั่งผ่อนคลายแช่น้ำอะไรตรงนี้ได้ด้วยครับคุณผู้ชม
อืม พื้นที่ของส่วนกลางตรงนี้คุณผู้ชมอย่างตัวสวนเนี่ยขนาดประมาณหนึ่งไร่และตัวพื้นที่บริเวณนี้ก็ประมาณครึ่งไร่ก็ประมาณรวมกันก็ประมาณไร่ครึ่งตรงนี้ก็สามารถมาใช้งานได้นะครับ
อืม ใช่ ใช่เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบ้างว่าชั้นสองข้างบนเขาจัดเป็นยังไงครับ คุณผู้ชมครับเดินขึ้นมาที่ชั้นสองของส่วนคลับเฮาส์เนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่ที่เป็นบันไดลดระดับลงไปยังห้องห้องหนึ่งทางด้านนู้นก่อน
ครับ
ห้องนั้นน่ะจะเป็นห้องเด็กนะจะเป็นห้องที่เขาติดแอร์แล้วก็จัดพื้นที่ไว้สำหรับให้เด็กเขาใช้งานนะครับ
อืม อืม
เป็นคลับสำหรับเด็กเขาซึ่งพื้นที่เนี่ยมันจะอยู่เหนือจากตัวของล็อบบี้พอดีซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถพาเด็กมารวมเล่นกันตรงนี้ได้
ใช่คุณผู้ชมและอีกด้านหนึ่งทางฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวห้องฟิตเนสนะฮะห้องฟิตเนสก็จะเป็นห้องกระจกซึ่งมีประตูกั้นแบบนี้นะครับ
อืม
พอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะพบกับเครื่องเล่นที่วางเอาไว้อยู่แบบนี้ซึ่งมันจะสามารถ ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็สามารถ take view ทั้งสองด้านตรงนี้ได้นะครับรวมถึงด้านในสุดตรงนู้นก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็จัดไว้ทำเป็นเหมือนแบบทำสำหรับเล่นโยคะเต้นแอโรบิกอะไรก็ว่าไปนะฮะคุณผู้ชม Facility แบบนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันคลับคล้ายคลับคากับที่ไหนสักที่หนึ่งจริงๆมันก็เหมือนกับตัว
อืม
Centro ราชพฤกษ์ที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปดูมาแล้วนะฮะถ้าเกิดเอาเปิดคลิปเทียบกันสองเปิดคลิป
เราอาจจะพูดเหมือนกันเลย
เออเราอาจจะพูดเหมือนกันก็ได้
ซึ่งซึ่งอันนี้จะกลายเป็น signature ต่อไปในอนาคตของแบรนด์ตระกูล
อืม
Centro ซึ่งเขาพยายามจะ สร้าง facility ลักษณะแบบนี้ให้กับตัว
อืม
Centro เกือบจะทุกโครงการครับ
ใช่อันนี้จะเป็น Facility นะฮะเดี๋ยวเราไปดูบ้านตัวอย่างกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านของจริงแล้วนะฮะซึ่งอันนี้จะเป็นบ้านมาตรฐานที่เขาขายเลยจริงๆเขาเขาขายไปแล้วด้วยนะฮะ
เขาเขาขายไปแล้ว แล้วเราก็มาแอบถ่ายกันดู
เออใช่คุณผู้ชมบ้านหลังนี้จะเป็นไทป์ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการเลยนะครับมีชื่อว่าลีอองนะฮะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสองร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณหกสิบเอ็ดตารางวานะคุณผู้ชมเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นฟังก์ชันที่เขาจัดมาข้างในเนี่ยจะเป็นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำแล้วก็สองที่จอดรถนะครับ
อืม คุณผู้ชมบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะบ้านหน้ากว้างแบบนี้นะครับซึ่งบ้านหน้ากว้างเนี่ยมันจะจัดพื้นที่ภายในได้ง่าย
อืม ครับ
จัดให้มันเต็มให้มันสวยไม่ยากเท่าไหร่สำหรับการตกแต่งภายใน
อืม
ส่วนรูปแบบบ้านเนี่ยเขาจะล่นบ้านมาหน่อยนึงนะครับกำแพงมันไม่ได้อยู่ติดถนนเลยแต่จะล่นให้กับพื้นที่
อืม มีฟุตบาท
ของฟุตบาทซึ่งเขาจะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ให้นะครับส่วนตัวถนนเนี่ยก็จะลาดลงไป
ครับ
ที่จอดรถในบ้านก็จะลาดลงไปที่ถนนเพื่อที่เราจะระบายน้ำอะไรต่างๆลงไปที่ถนนแล้วก็ไปท่อระบายน้ำของบ้านได้
อืม เวลาเราล้างรถอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชมประตูรั้วเนี่ยจะเป็นประตูเหล็กอยู่ตั้งวางอยู่แบบนี้นะฮะสามารถเปิดออกกว้างได้เลย
ประตูเหล็ก รางเลื่อนซึ่งเราสามารถซื้อตัวเรียกว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้ามาติดเพื่อเป็นรีโมทเป็นประตูอัตโนมัติได้นะครับส่วนเวลาทิ้งขยะเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ทิ้งขยะด้านในแบบนี้นะครับเราทิ้งขยะด้านในคนเก็บขยะก็เก็บด้านนอกครับ
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็พื้นที่จอดรถคุณผู้ชมจอดรถได้สองคันนะแล้วก็อยู่ใต้ชายคาแบบนี้นะครับรถมันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีปลั๊กไว้ให้
อืม อืม
ไม่ใช่แบบเสียบชาร์จรถไฮบริดอะไรอย่างนี้นะแต่เป็นปลั๊กสำหรับเสียบพวกใช้งานพวกเครื่องดูดฝุ่นอะไรต่างๆที่เราจะใช้งานดูดฝุ่นอะไรต่างๆในรถอะไรพวกนี้ครับ
พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้นอกบ้านนะครับ
ใช่แล้วก็ประตูทางเข้ามันจะมีประตูทางเข้าบ้านจากที่จอดรถตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บจะเจอพวกครัวพวกอะไรพวกนี้เลยครับคุณผู้ชม
อืม อืม อ่าอันนี้จะเป็นประตูที่เจ้าของบ้านส่วนใหญ่จะใช้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแขกไปใครมาเนี่ยคุณผู้ชมทางเข้าหลักเนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับด้วยความที่ว่าตัวบ้านเนี่ยเขาจะดันไปชิดด้านโซนหลังบ้านหน่อยนึงนะฮะมันจะทำให้มันจะมีพื้นที่ที่เหลืออยู่ทางด้านหน้าบ้านแบบนี้ที่เราสามารถจัดสวนได้ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้นะครับซึ่งตรงตำแหน่งของพื้นที่สวนตรงนี้มันจะมีเฉลียงหน้าบ้านแบบนี้นะฮะแล้วเข้าไปมันก็จะตรงกับสวนรับแขกพอดีนะครับผม
อืม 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 ใช่เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งภายในให้ดูครับว่าฟังก์ชันการจัดภายในของเขามันเป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมเข้ามาในบ้านให้มันตรงกับส่วนที่เป็นส่วนรับแขกนะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประตูที่เขาให้มาเป็นประตูกระจกบานเลื่อนเปิดเป็นช่องแสงขนาดใหญ่แบบนี้
อืม ใช่คุณผู้ชมลักษณะมันจะเป็น ยู พี วี ซี สีขาวแบบนี้นะฮะ ยี่ห้อ Amigo เอ้ยเหมือนผมเคยพูดประโยคนี้ไปแล้วกรอบประตูหน้าต่างจะเป็นของเป็น ยู พี วี ซี นะครับของ Amigo นะสีขาวแบบนี้ไม่รู้
ใช่ครับ ใช่เพราะว่ามันคล้ายกับตัว
<laughs> เออ
โครงการเดิมนี้ที่อยู่ที่ทำเลอื่นนะคุณผู้ชม
ครับ
คือลักษณะของโครงการเนี่ยเขาจะมี standard ในการทำบ้านค่อนข้างจะแน่นอนนะครับซึ่งรูปแบบบ้านตรงนี้ที่เขาทำมาเขาต้องการเปิดพื้นที่โล่งตรงนี้เนี่ยให้มันกลายเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขกและมีช่องแสงเยอะๆอย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำเป็นช่องแสงอีกอันนึงครับส่งแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้บ้านตรงนี้มันดูกว้างขึ้น
อืม อืม พื้นที่ส่วนตรงนี้คุณผู้ชมมันจะเป็นลักษณะพื้นที่โซฟานั่งดูทีวีนะฮะแล้วก็เป็นส่วนรับแขกไปในตัวนะครับ
อืม อืม
พื้นที่บ้านจริงๆมันอาจจะไม่ได้เยอะมากจริงๆมันก็คงเน้นสำหรับใช้งานคนในบ้านนี่แหละนะฮะ
อืม
ระยะดูทีวีตรงนี้มันก็ประมาณสามเมตรกว่านะคุณผู้ชมใส่ทีวีจอใหญ่แบบนี้ได้นะครับซึ่งไอตัว sideboard เนี่ยคุณผู้ชมจริงๆวางแค่นี้อาจจะน้อยไปนะฮะเราอาจจะต้องการพื้นที่เก็บของมากกว่านี้จริงๆทั้งผนังก้อนนี้ตรงนี้เราสามารถบิ้วเป็นตู้ได้หมดเลยนะครับ
อืม ใช่คุณผู้ชมในขณะที่พื้นที่นั่งตรงนี้ที่เขาวางโซฟาสองที่นั่งไว้แบบนี้มันอาจจะไม่เพียงพอในความเป็นจริง
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ที่มันเหลือพื้นที่อีกเล็กน้อยเนี่ยเราสามารถเติมเก้าอี้หรือทำเป็นโซฟาตัว แอล ก็ได้
อืม
เพราะยังไงยังไงเราก็เดินผ่านตรงนี้ได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ที่ครอบคนในครอบครัวหรือแขกไปใครมาต่างๆเนี่ยสามารถนั่งได้เต็มที่จะดีกว่า
อืม ครับ
พื้นที่ตรงจุดนี้คุณผู้ชมเขาจะเปิดพื้นที่เป็นไฮไลท์ก็คือจะใช้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างให้น้ำหนักมาเยอะให้พื้นที่มาค่อนข้างมากเขาจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารไว้ตรงนี้ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ติดกับพื้นที่ข้างบ้านซึ่งเขาเปิดเป็นเป็นช่องเปิดซึ่งทำเป็นประตูไว้แบบนี้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนเช่นเดียวกันพอเปิดออกไปปุ๊บจะเจอพื้นที่สวนข้างบ้านซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีพื้นที่ด้านข้างบ้านมากพอก็สามารถใส่เป็นเด็กทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นด้านข้างบ้านหรือทำเป็นบ่อปงบ่อปลาก็สามารถมองมุมกดลงไปแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชม
อืม ครับ อืมลักษณะของโต๊ะกินข้าวนะคุณผู้ชมจริงๆพื้นที่ของห้องรับประทานอาหารตรงนี้มันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเราวางโต๊ะหกที่นั่งแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งก็น่าจะเพียงพอสำหรับสมาชิกในบ้านแล้วนะฮะ
อืม อืม อืม
แต่ใครจะใส่เป็นโต๊ะกลมหรือว่าจะวางโต๊ะเนี่ยชิดไปทางฝั่งนั้นมากหน่อยนะฮะก็สามารถทำได้เพราะว่าพื้นที่ทางฝั่งนี้คุณผู้ชมมันยังเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับจริงๆเราจะวางแบบของตามแบบนี้ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้พื้นที่เก็บของมากขึ้นก็ทำเป็นตู้เก็บของก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นพวกตู้โชว์อะไรพวกนี้
อืม อืม
นั่งกินข้าวไปโชว์ของไปก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จริงๆมันสามารถทำเป็นครัวครัวเปิดได้เป็นทำใส่เป็นแพนทรีเพิ่มตรงนี้
อืม อืม
สำหรับทำพวกวางเครื่องเออ
ของกิน ง่ายๆชงกาแฟกาแฟอาหารเช้าคุณผู้ชมตรงนี้
อาหารเช้า เครื่องปิ้งขนมปัง
ตรงนี้มันสำคัญนะคุณผู้ชมมันเนื่องมาจากว่าพื้นที่ตรงนี้มันใหญ่แล้วมันอยู่ติดกับสวนรับประทานอาหาร
อืม
นะครับพื้นที่ตรงนี้มันจึงเหมาะกับการทำเป็นพื้นที่เชื่อมโยงวางแผนที่ตัวยาวแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเตรียมอาหารเตรียมกาแฟเตรียมแซนด์วิชกินอาหารเช้าทำข้าวโอ๊ตทำอะไรต่างๆตรงนี้ได้เลย
อืม ครับ ทำข้าวโอ๊ต
ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นพื้นที่เก็บของไง
อืม
พื้นที่เก็บของพวกนี้มันสำคัญก็คือเป็นพื้นที่เก็บของพวกจานพวกช้อนพวกแก้วเราจะได้หยิบมาเสิร์ฟน้ำได้
อืม
หยิบมาเสิร์ฟบนโต๊ะรับประทานอาหารได้ง่ายๆตรงนี้เป็นเหมาะมากที่จะทำเป็นโต๊ะเตรียมอาหารเช้าหรือเครื่องดื่มนั่นเองคุณผู้ชม
อืม ครับ
ส่วนพื้นที่ที่เป็นครัวคุณผู้ชมจะอยู่ทางด้านนี้ซึ่งตรงนี้เขาจะมีครัวไว้ให้จริงๆเขาจะเป็นครัวปิดนะคุณผู้ชมมีประตูปิดมีอะไรต่างๆแล้วพื้นที่ภายในครัวของเขาเนี่ย
อืม
เขาจะจัดมาเป็นฟังก์ชันที่แบบทำอาหารได้ทำอะไรได้แต่ขนาดของครัวที่เป็นครัวปิดเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากมันมีพื้นที่ประมาณเท่านี้เองนะครับตรงนี้ก็วางตู้เย็นไปนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจานนะครับส่วนพื้นที่ทำอาหารอะไรต่างๆก็จะมีเตาติดไว้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดควันถ้าไม่พอเราก็สามารถเปิดระบายอากาศจากตรงนี้ได้ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นช่องแสงดึงแสงธรรมชาติส่องมาที่ตัวแพนทรีตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้มันจะมีประตูเปิดออกไปส่วนซักล้างหลังบ้านด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับ เราที่จะออกไปตากพงตากผ้าซักพงซักผ้าอะไรต่างๆมันก็ออกจากพื้นที่ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม
ส่วนพื้นที่บริเวณหน้าห้องครัวเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นโถงทางเดินแบบนี้นะฮะซึ่งตรงนี้มันจะมีประตูอยู่ซึ่งประตูนี้จะเป็นประตูที่เปิดออกไปเชื่อมกับลานจอดรถที่อยู่ด้านนอกบ้านนะครับก็คือเป็นทางเข้ารองของตัวบ้านนั่นเองเวลาคุณผู้ชมซื้อซื้อข้าวซื้อของอะไรมาเนี่ยยกของออกจากท้ายรถเนี่ยเปิดเข้าประตูตรงนี้เอาของไปเก็บในครัวได้เลยนะครับเวลาเราเดินถัดเข้ามาปุ๊บตรงนี้จะมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งนะฮะห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างนะครับก็สามารถใช้งานร่วมกับส่วนรับแขกตรงนู้นกับห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันของห้องน้ำห้องนี้คุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าใส่มาครบเลยนะฮะก็จะมีอ่างล้างหน้าแบบนี้นะครับผมมีโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับด้านหลังมีการบิ้วเป็นเคาน์เตอร์วางของได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี shower box มีส่วนอาบน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเผื่อว่าห้องนี้ทำข้างๆเนี่ยเป็นทำเป็นห้องนอนตรงนี้ก็จะได้มาใช้มาอาบน้ำตรงนี้ได้นะครับแต่ส่วนอาบน้ำเขาไม่ได้ใส่ฉากกั้นมานะคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปซื้อฉากกั้นกระจกนิรภัยอะไรพวกนี้มาติดเพิ่มเองนะครับตรงนี้จะมีหน้าต่างสำหรับเปิดระบายอากาศทางโซนด้านหลังบ้านได้ด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้แสงธรรมชาติมันส่องเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับถัดจากส่วนของห้องน้ำมาเนี่ยก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ซึ่งเขาวางไว้ที่ชั้นล่างด้วย
ครับ
ตัวห้องอเนกประสงค์เนี้ย ห้องนี้เขาจัดเป็นแบบพื้นที่นั่งเล่นแบบเป็นพื้นที่พักผ่อนสบายๆจัดเป็นพื้นที่สำหรับวางพวกหนังสือหนังสือนอนอ่านหนังสือเอกเขนกอะไรพวกนี้
อืม ดูทีวี
ดูทีวีทำงงทำงานเล็กๆน้อยๆไป แต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมมันแล้วแต่เรา ห้องนี้เราอาจจะจัดเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ ถ้าเรามีแบบอากงอาม่าอยู่ที่บ้านเราด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ใช่วางตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้ได้ติดทีวีปลายเตียงได้นะครับ
อืม ใช่แล้วก็วางหัวเตียงไว้ตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำก็ใช้ห้องน้ำข้างนอก หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีผู้สูงอายุอยู่ห้องนี้
อืม
เราอาจจะทำเป็นห้องนอนสำรอง เหมาะสำหรับแบบมีแขกไปใครมาอะไรต่างๆ
อืม
ก็ให้เขานอนห้องนี้ได้ครับคุณผู้ชม
ทำห้องเล่นเกมเถอะครับคุณผู้ชมครับ
อีกละ หรือทำห้องดูหนังดีกว่า คุณผู้ชมครับ ตัวบันไดเนี่ยเขาวางไว้ตรงกลางบ้านพอดีนะ ค่อนมาทางด้านหน้าบ้าน ซึ่งรูปแบบของบันไดเขาให้ความสำคัญมาพอสมควร
ครับ
คือจัดพื้นที่บันไดมาแบบเต็มๆนะครับ
อืม
แล้วก็ตรงชานพักเนี่ยก็จะได้เป็นชานพักแบบเต็มๆ
อืม
หมุนตัวได้ตามสบายเลย แบบไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับตัวสเต็ปตัวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวช่องแสงของตัวบันไดเนี่ยเขาจะมีช่องแสงไว้ทางด้านหน้าของตัวบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เปิดเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาที่ส่วนของโถงบันไดได้พอเดินขึ้นมาที่ชั้นสองเนี่ยเราก็จะมาเจอโถงที่ชั้นสองนะครับที่จะแจกไปอย่างห้องต่างๆ
อืม
ชั้นสองเนี่ยจะมีห้อง master bedroom อยู่ทางด้านนู้น แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กสองห้องอยู่ทางด้านนี้นะครับ
ครับ ฝั่งนี้นะฮะ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์อีกละนะครับ ซึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ที่อยู่ตรงกลางบ้านตรงนี้เราจัดทำอะไรได้หลายอย่างตามใจตัวเองนะครับ
อืม
เราจะจัดทำเป็นพื้นที่แบบ
โซนนั่งอ่านหนังสือแบบนี้ก็ได้
จิบชงจิบชาแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าเรามีเด็กๆวัยกำลังซนกำลังเรียนเนี่ยเราอาจจะจัดทำเป็นพื้นที่เหมือนกึ่งไลบรารีแล้วก็มีโต๊ะทำงานให้เด็กเข้ามานั่งทำงานทำการบ้านด้วยกันไม่งั้นเขาจะซุกอยู่ในห้องนอนของเขาอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ อืม ใช่ระยะเอ่อของพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมมันพอที่จะทำเป็นห้องเล็กๆได้นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่มันมี Family Area อยู่ข้างบนเนี่ยมันทำให้ทุกๆคนมีพื้นที่ส่วนกลางที่อยู่ด้านสองชั้นสอง
ใช่ อย่างไรก็ดีสมมุติว่าคุณผู้ชมเป็นคนธรรมะธรรมโมแบบผมเนี่ยห้องนี้เราสามารถกั้นทำเป็นห้องสวดมนต์วิปัสสนานั่งสมาธิวางรูปอากงอาม่าอะไรต่างๆตรงนี้ก็ได้นะ
อย่าไปฟังพี่โอครับ
ครับ
ห้องนอนเล็กเนี่ยคุณผู้ชมจะมีอยู่ด้วยกันสองห้องนะครับซึ่งเขาจะจัดไว้สองมุมแบบนี้นะฮะซึ่งฟังก์ชันของตัวห้องนอนเนี่ยมันทำมาสำหรับเด็กคนละแบบกันนะครับเดี๋ยวพามาดูห้องนี้ก่อนนะฮะ
อืม อืม
เริ่มจากเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับเตียงนอนนะครับผม
เฮ้ยทำไมห้องมันห้องมันเล็กจังอ่ะบูม
ไม่ใช่อุตส่าห์ไม่แก้เลยนะฮะคือห้องนี้เขาจะวางเป็นแค่เตียงขนาดสามฟุตแบบสามฟุตครึ่งแบบนี้คุณผู้ชมวางชิดผนังไปเลยนะครับซึ่งลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจัดมาเนี่ยคุณผู้ชมมีความน่าสนใจนะคือ
เออ เฮ้ยเขามีพื้นที่ private zone
เออนี่เป็นเต็นท์นะฮะสามารถวางเต็นท์แบบนี้ได้นะคุณผู้ชมพื้นที่เดี๋ยวรอให้ผมอธิบายให้จบก่อนได้ไหมคือตัวเตียงเนี่ยคุณผู้ชมสามฟุตครึ่งเนี่ยเขาวางแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาจะมีพื้นที่ที่มันแบบเป็นโซฟาสามารถต่อเชื่อมมากันได้เด็กเขาสามารถนอนอยู่บนนี้แล้วก็ กิ้ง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 ลงมานอนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็กิ้งตกมาไม่เป็นไรไม่เจ็บ
ใช่ คุณผู้ชม อันนี้บางทีเด็กเขาอาจจะอยากชวนเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านมาเล่นกันนะ
อืม
เราก็มีพื้นที่ให้เด็กเขาแบบอยู่อาศัยแบบหลายๆคน
ซ่อนตัว แหมพี่นี่พื้นที่เก็บของนะครับ
ใช่ไหม
พื้นที่ปลายเตียงเนี่ยก็เหลืออยู่อีกหน่อยนึงนะคุณผู้ชมสามารถวางพวกแบบทีวีอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขามีการวิธีการซ่อนที่น่าสนใจคือเขาบิ้วเว้าเข้าไปในผนังเลยนะครับ มันก็จะไม่ออกมาเกะกะด้านนอก
ครับ
ส่วนตัวห้องน้ำจะวางอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยฟังก์ชันก็เรียกว่ามาตรฐานนะฮะ สามารถ อาบน้ำใช้งานได้ตามปกติ มีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ shower box ตามปกตินะครับผม
คุณผู้ชมห้องนอนเล็กอีกห้องนึงอยู่ติดกันตรงนี้แหละแต่ห้องนี้เหมาะสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะเพราะมันเป็นห้องที่อยู่ทางด้านแบบหน้าบ้าน
ครับ เด็กเขามีความแบบรักดิสนีย์มากเลยอะ
มุ้งมิ้งมากเลยครับคุณคุณบูมเอานี้ไปอุ้มอีกอันหนึ่ง
คุณผู้ชม ไม่อันนี้ไม่ใช่ดิสนีย์เออ อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
อ้าวไม่เล่นต่อ
เอออธิบายให้เขาฟังก่อน
อ่ะโอเคโอเคโอเค
คุณผู้ชมห้องนอนนี้มันจะเป็นห้องนอนที่อยู่ติดกับทางตอนหน้าของบ้านมันเหมาะกับลูกวัยรุ่นที่แบบจะนัดพบเจอเพื่อนฝูงจะได้แบบหนีออกไปจากบ้านง่ายๆครับอะไรเราไม่ใช่
ครับ ครับ หนีออกไปจากหนีหนีออกไปจากบ้านง่ายๆไม่ใช่ดิ
เออคุณผู้ชมห้องนี้เนี่ยเขาวางเตียงเนี่ยชิดกับผนังด้านนี้ซึ่งมันเป็นไอเดียที่ดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเขาไม่จำเป็นต้องวางเตียงไว้กลางกลางห้องก็ได้นะครับพอวางเตียงชิดผนังทางด้านนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม อืม เหลือพื้นที่เยอะไงคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็เหลือพื้นที่วางโต๊ะปลายเตียงหน่อยนึงตรงนี้สามารถที่จะวางแบบโต๊ะอเนกประสงค์ได้แต่จริงๆถ้าเด็กโตแล้วไม่ต้องวางโต๊ะแบบนี้ก็ได้
ครับ
ปล่อยพื้นที่ตรงนี้ไว้ทำเป็นพวกโต๊ะนั่งทำงานให้เขาได้ทำงานอะไรของเขาเองก็ได้นะครับตรงนี้มันจะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้แต่เราติดม่านไว้ก็จะดีกว่าเพราะมันอยู่ทางด้านหน้าของบ้านเขาอาจจะต้องการ privacy นะคุณผู้ชม
อืม
ส่วนพวกตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆจะเป็นตู้เสื้อผ้าตัว L บิวไว้ทางด้านนี้สามารถแขวนเสื้อผ้าวางเสื้อผ้าได้เยอะพอสมควรแล้วก็ห้องน้ำของเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้คุณผู้ชมภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างล้างหน้ามีกระจกมีโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้แล้วก็มีหน้าต่างเปิดระบายอากาศออกไประบายกลิ่นเอาช่องแสงเข้ามาได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ shower box ซึ่งก็ให้เป็นพื้นที่ยืนอาบน้ำก็โอเคอะเหมาะขนาดมันก็มาตรฐานว่าเหมาะสำหรับเด็กเขาอยู่อาศัยสักคนหนึ่งหรือสองคนอยู่ด้วยกันก็ยังได้ครับคุณผู้ชม
ตัวห้อง Master Bedroom คุณผู้ชมจะวางอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับคุณผู้ชม ซึ่งพื้นที่ของห้อง Master Bedroom เนี่ยก็จะใหญ่หน่อยนะฮะ เพราะว่ามันต้องอยู่อาศัยประมาณสองคนนะครับ
ใช่เหรอ
เอ้า
อยู่สามคนไม่ได้เหรอ master bedroom
พ่อแม่ลูกอยู่ได้อยู่ได้นะฮะ
เออ
คือพื้นที่สำหรับวางเตียงเนี่ยก็วางเตียงขนาด หก ฟุตแบบนี้ได้นะครับคุณผู้ชม ปลายเตียงติดทีวีแขวนผนังใส่เป็นตู้อะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่เลยนะฮะ พื้นที่ด้านข้างเตียงสองฝั่งก็มีพื้นที่สำหรับวางพวกโต๊ะหัวเตียงอะไรแบบนี้ได้นะครับ วางพวกชาร์จมือถือวางนาฬิกาปลุกโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ไป ส่วนทางฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับระเบียงนะครับ ก็จะมีประตูเป็นประตูกระจกกั้นแบบนี้นะฮะ สามารถเปิดออกได้แบบนี้ ซึ่งเวลาเปิดออกมาแล้วก็จะเจอกับตัวระเบียงตรงนี้ ซึ่งเขาจะใส่ราวกันตกเป็นกระจกไว้แบบนี้นะฮะ ให้เราสามารถเนี่ยนอนอยู่บนเตียงมองลงไปเห็นพื้นที่สวนที่อยู่ด้านล่างได้นะครับ
คุณผู้ชมส่วนพื้นที่อีกด้านข้างหนึ่งนะครับเขาก็จะจัดทำออกมาตรงนี้
อืม
ทำเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์เพราะว่ามันตรงกับส่วนของพื้นที่ช่องแสงตรงนี้พอดีนะครับ
ครับ
เราสามารถส่องสาวข้างบ้านได้จากตรงนี้แหละบูม
เวลาเขามีโต๊ะทำงานเขาต้องใส่เชิงเทียนไว้ในห้องนอนด้วยนะฮะ
ใช่เขาเขาเอาไว้จุดเทียนไงครับ
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้คุณผู้ชมเขาก็จะกั้นเป็นพื้นที่ที่เป็น walk in closet นะครับแบบนี้นะครับมีประตูกั้นแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็ใช้เป็นพื้นที่แขวนพุ่งแขวนผ้าอะไรไปคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า เราจะทำแบบนี้เปิดโล่งจริงๆใช้หน้าบานเป็นทึบดีกว่าเพราะว่าเวลาเราแขวนเสื้อผ้าจริงๆมันจะหลากหลายสีสันแล้วก็อาจจะรกๆหน่อยครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหน้าบานมันเป็นหน้าบานกระจกแบบนี้เนี่ยมันอาจจะดูแบบ
ไม่เรียบร้อย
รกไปนิดนึงไม่เรียบร้อยนะครับส่วนพื้นที่ภายในห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะให้น้ำหนักมาเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมก็จะมีโถสุขภัณฑ์วางไว้ด้านนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีอ่างอาบน้ำด้วยมีช่องแสงเปิดก็เปิดช่องระบายอากาศเปิดออกไปทางด้านนี้ด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น shower box นะครับสามารถอาบน้ำได้ทั้งแบบแช่น้ำแล้วก็แบบยืนอาบเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสรุปกันข้างนอกครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ชมโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครฮะ
คุณผู้ชมโครงการนี้มันอยู่ติดถนนพัฒนาชนบทสาม
อืม
ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยมันไปทะลุออกร่มเกล้าไปออกมอเตอร์เวย์ได้
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับคนใช้รถนะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งต้องการบ้านซึ่ง อาศัยถนนมอเตอร์เวย์หรือร่มเกล้าเข้าไปเมืองทำงงทำงานในย่านนี้
อืม
หรืออาจจะเป็นคนที่เรียกว่าใช้ชีวิตทำงานคุ้นเคยกับพื้นที่ในย่านนี้แล้วก็ได้นะครับ
อืม
จะบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับคนที่มี budget ในระดับ ห้าถึงสิบ ล้านเนี่ยเวลาเรามองหาบ้านในโซนนี้อาจจะต้องขยับมาแถวนี้แล้วนะ
อืม
อันเนื่องมาจากโซนที่อยู่ในเมืองเข้าไปอ่ะตอนนี้ราคามันทะลุสิบล้านกันไปหมดแล้ว
อืม อืมสำหรับที่เป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็ของใหม่นะฮะ
ใช่คุณผู้ชม
อืม
รูปแบบบ้านเขาเนี่ยเขาทำบ้านออกมาเนี่ยขนาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับครอบครัวที่แบบเพิ่งเริ่มต้นหรือมีสมาชิกในครอบครัวไม่มากนัก
ครับ
อันเนื่องมาจากบ้านเนี่ยเขาทำมาขนาดประมาณสักร้อยกว่าตารางเมตรไปจนถึงสองร้อยต้นๆนะครับอยู่บนเนื้อที่ดินก็ประมาณ
อืม ครับ
ห้าสิบหกสิบ กว่าตารางวาเองนะครับ
อืม
ซึ่งลักษณะของบ้านลักษณะแบบนี้เนี่ย มันมันมันคงเหมาะกับครอบครัวประมาณสักสองเจนอะพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ดีคุณผู้ชมบ้านลักษณะแบบนี้มันถูกชดเชยมาด้วยพื้นที่ส่วนกลางอยู่แล้ว
ครับ
คือตัวโครงการเขามีสวนสาธารณะวางไว้ให้แบบนี้ประมาณไร่หนึ่งมีตัวคลับเฮาส์ซึ่งมีสระว่ายน้ำมีฟิตหนงฟิตเนสมีพื้นที่ให้เรานั่งเล่นด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ยในบางวันเนี่ยที่เราอยากจะพาลูกไปเดินเล่นไปขี่จักรยานไปว่ายน้ำอะไรต่างๆมันสามารถใช้พื้นที่นี้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในตัวโครงการเองแล้วก็มันมีระบบ
อืม
Security ด้วยซึ่งมันก็ให้ความมั่นใจกับครอบครัวเราได้ในระดับหนึ่งครับคุณผู้ชม
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ Centro พระรามเก้า มอเตอร์เวย์จาก AP นะครับผม สำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com นะครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังครับสามารถเข้าไปได้ที่
อืม
ยูทูบ ดอท คอม สแลช think living ครับ
ครับผมและอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะฮะ และโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงทางช่อง Money Channel ครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ